สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาขยายพันธุ์ มันนะคะ เป็นมันเทศ อันนี้มันม่วงค่ะ ที่ปลูกไปแล้ว มันเทศนั่นแหละตระกูลมันเทศนะคะ เอาเป็นว่าจะเป็นมันม่วงมันไข่มันเหลืองมันส้มก็มันเทศกันแล้วกัน ตัวนี้ที่ปลูกไปวันนั้นลงคลิปไปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หัวเป็นสีส้ม เพิ่งจะยาวแค่นี้ อันนี้โตช้า อันนี้เกิดจากที่เราทิ้งหัวไว้แห้งจนแห้ง เขาก็เลยไม่งอกตรงนี้ เพิ่งจะแตกใบเขียวออกมา พอใบเขียวออกมาสักพักก็จะโตแล้ว อันนี้โตช้า แต่ยังไงก็ติดแล้วค่ะ ที่ปลูกไป ถ้าเห็นอย่างนี้นะคะ อีกไม่เกิน3วันยาวเฟ้ยแล้วค่ะ ตัวนี้ค่ะ ที่ป้ากิ๊กเอาให้ดูที่ป้ากิ๊กปลูกวันนั้นมันขึ้นมาแค่ประมาณนี้เนาะ ช่วงอาทิตย์เศษๆดูค่ะ ยาวเฟ้ยเลย นี่คือความยาวของเขา เราก็จะมาพาปลูกอีกหนึ่งรอบ เรียกว่าการขยายพันธุ์กันแล้วกันค่ะ หรือว่าจะมาตัดกินก็ได้นะคะ เพราะว่าบางคนก็ยังงงอยู่ว่ายาวขนาดไหนเอาไปปลูกได้ เห็นไหมคะ นี่คือรากเตรียมจะงอกแล้ว ขยายพันธุ์ได้เลยค่ะ เห็นไหม แสดงว่าเขาพร้อมที่จะออกรากละเป็นตุ่มๆตรงข้อเขา ถ้าหยั่งไปตามดินก็จะงอกแล้วล่ะ ทีนี้ป้ากิ๊กเอาไว้ตรงริมโรงรถนะคะ เขาจะเลื้อยเข้ามาที่พื้นอย่างเงี้ย พื้นปูน ก็เลยจับค่ะ จับขดขดขดไว้บนเนี้ย เพราะว่ามันยาวมาก ก็เลยคิดว่าจะพามาปลูกแล้วก็มาแยก อย่างนี้ขยายพันธุ์ได้เยอะมากเลยค่ะ ถ้า ไม่ขยายพันธุ์ตัดกินได้เลยนะคะ ยาวอย่างเงี้ยค่ะ ตัดยอดเข้าไปกินได้เลยค่ะ เอาไปแกงส้ม ตัดมีเยอะก็ตัดเยอะเนี่ยค่ะ ตัดเป็นยอด ยอดเยอะแยะเลย อันนี้ยอดยาวยอดสั้นเราก็ตัดเอาตามนี้ นี่ค่ะ ปลูกหลายๆกระถางหน่อยจะได้พอกินเนาะ อันนี้มันไม่ใช่ไม้ประดับ เขาเป็นผักชนิดหนึ่งเราก็เลย อยากจะเน้นว่าปลูกไว้เป็นผักอินทรีย์ดีมากเลยค่ะ แต่ต้องกินสุกนะคะ ตัวนี้ เขามียางขาวๆ คล้ายๆกับ ผักอะไรไซยาไนด์ คล้ายๆกับ ผักคะน้าชายา มีสารไซยาไนด์มีสารตัวขาวๆเป็นยางเหมือนกันค่ะ กินไม่ได้นะคะ กินดิบต้องกินสุกอย่างเดียว ทีนี้มาดู วิธีขยายพันธุ์ พอยาวๆอย่างนี้ตัดได้เลยค่ะ ตรงนั้นก็ตัดได้ ตรงนี้ก็ตัดได้ ตัดได้หมดเลย เราเอาไว้ก็จะยาวเฟื้อย ตัดไว้ก่อนกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยมาปลูก ปลูกกระถางหนึ่งสัก5ยอดนี่มันก็เยอะแยะแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ แยกหลายๆกระถางก็แล้วกัน อย่างเงี้ย เราก็จะเอาส่วนนี้ลงดินไป ยาวๆนี่ได้หลายท่อนค่ะ ส่วนที่เราจะทิ่มลงไปในดินเราก็เอาใบเขาออก เอาก้านออกซะ บางคนตัดหมดก็ได้นะ แต่ป้ากิ๊กชอบเอาใบข้างบนไว้ เห็นไหม ได้หลายท่อนค่ะ ถ้าบ้านญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงมีเราก็ไม่ต้องไปหาหัวมันมาปลูกนะคะ ขอนี่แหละต้นพันธุ์เขาอย่างนี้แหละ 5ละ เอาสัก6ยอดเนาะ ใบนี้ก็เก็บไปโยนลงปุ๋ยหมัก หมักดินหมักอะไรที่ป้ากิ๊กพาทำนะ เอาไปทำปุ๋ยได้เลย วิธีปลูกนะคะ เราก็ แหย่ลงไปในดินสักประมาณ2ข้อ เนี่ยให้เขาแตกราก เอียงๆอย่างเงี้ย วันนี้ลมดีจังเลยฝนจะตก ตกไป1รอบละ นะคะ เอียงๆไปอย่างนี้นะคะ ให้ข้อเขานอนลงดินค่ะ นอนลงดินอย่างนี้ ก็กลบ ตำแหน่งข้อของเขาให้ลงดินไป จะได้ออกราก อันนี้ก็ ยาวไปแล้วก็เอานอนไปยาวๆ เนี่ยปลูกได้ไม่ยากเลยค่ะ อันนี้เอาไว้ใบเดียวก็ได้ กลบไปเลย ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เราก็จะได้ มันเทศอีกกระถางหนึ่ง ปลูกเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปตัดเอายอดตรงเนี้ย เนี่ยมันเยอะเยอะมากๆเลยต้องแยกออกไปปลูกนะคะ เพราะว่ามันแน่นเกิน ตัดออกมาจะมาเสียบตรงกลาง ยอดนี้ก็เอาทิ้งไปมั่ง เสียบลงไปตรงกลางๆนิดหน่อย ขยายได้หลายกระถางนะคะ ถ้าพอมีพื้นที่ก็ ขยายไว้เยอะๆก็ดี เอาไว้เป็นผักนี่แหละค่ะ แกงส้มทีละหม้อใหญ่ๆเลย แกงน้อยก็ไม่พอกินนะคะ แกงส้ม โอเค รดน้ำ รดทุกวันนะคะ ประมาณสัก 7-10 วัน พอเขาตั้งตัวได้แล้วก็ 3 วันครั้ง ไม่ต้องรดบ่อยๆ อันนี้ป้ากิ๊กก็ 3 วัน 4 วันครั้งหนึ่ง เวลารดน้ำไปใกล้ๆเขาก็ทำเป็นมองไม่เห็นละข้ามไปกลัวหัวเขาเน่า จนเมื่อสักครู่นี้ดูเกือบจะเหี่ยวเลยค่ะ <laughs> กลัวหัวเน่า พอเห็นใบเขาอาการไม่สดชื่นนิดๆรีบให้น้ำเลย มันมากเกินไปนะป้ากิ๊กว่า เนี่ยมันแตกมากเกินก็ไม่ดีค่ะ เยอะเกินไป เราต้องแยกออกไปปลูกให้เยอะๆ ไม่งั้นก้านก็คงไม่โตเนาะ แล้วเดี๋ยวจะเอาดินมากลบขึ้นมาแล้วนะคะ กลบตรงถึงนี่เลยค่ะ ช่วงที่ก็แตกใหม่ๆ เรายังไม่ได้กลบ ตอนนี้ต้องกลบดินได้แล้ว ให้มาถึงโคนนี่เลย เขาจะได้เป็นหัวมัน แตกหัวใหม่ ทีนี้ปลูกมันเสร็จแล้ว จะขอคุยเรื่อง หอมหน่อยค่ะ ให้ดูต้นหอมหน่อย รู้สึกว่า FC ป้ากิ๊กมีปัญหาเรื่องการปลูกหอมเยอะเลย เมื่อคืนก็โทรมา วันนี้ก็โทรมาเรื่องต้นหอมปลูกแล้วเน่า พ่อหันมาทางนี้ เป็นไงแชป มานั่งเฝ้าทำไมลูก อยู่ไหนก็ตาม อันนี้ค่ะดูต้นหอม เขาบอกว่าปลูกหอม แล้วเน่า ทำไมมันไม่เหมือนของป้ากิ๊ก ทำไมไม่ตั้งตรงใบหักใบงอใบเน่า ก็แสดงว่าหอมไม่สมบูรณ์บ้างป้ากิ๊กว่าเนาะ ป้ากิ๊กก็ว่าเอ๊ะก็ปลูกมันก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้ามันเน่าจริงๆของป้ากิ๊กก็เจอ หัวไม่สมบูรณ์มันเน่ามันก็จะฝ่อนิ่มๆแล้วยอดก็ไม่ขึ้นมานิดเดียวแล้วก็ไม่ยาว แล้วก็เอามือมาจิ้มจิ้มดูอย่างนี้นะคะ หัวก็จะยุบลงไป คืออาการเน่าเราก็ถอนทิ้งไป แต่ถ้าปลูกหัวสมบูรณ์ดีเขาก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้ เนี่ย เห็นไหมคะ อันเนี้ยไม่สมบูรณ์แล้วเห็นไหมเนี่ย อย่างเงี้ย ถ้าออกมาอย่างนี้นะ หัวไม่สมบูรณ์ที่เรานำมามันมาจากเขานั่นแหละ มันไม่ใช่จากที่เราละ มีรากก็จริงแต่ว่าไม่โต เพราะว่าไม่สมบูรณ์ เนี่ย อย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องเลี้ยงหรอก เลี้ยงไปก็ เสียเวลาค่ะ ถอนออกไปเลย มันมีค่ะ แต่มันก็น้อย แต่ที่ แต่ละคนโทรมาเขาบอกว่ามันยุบหมดเลยป้ากิ๊กมันยุบไปหมดเลยมันยุบไปได้ยังไงถ้ามันยุบไปหมดมันก็ผิดปกติละแสดงว่ามันเน่าป้ากิ๊กก็ถามว่าตากแดดไหมเขาก็บอกตากแดดมันชอบแดดทีนี้ของป้ากิ๊กเนี่ยไม่ได้เอาไว้กลางโล่งกลางแดดอย่างนี้นะคะเอาไว้ใต้ชายคาแต่ว่าแดดส่อง คือช่วงนี้หน้าฝนต้องเข้าใจนะฝนตกไม่เป็นเวลากลางวันกลางคืนอาจจะทำให้ใบเขาหักแล้วก็ต้นเขาเน่าได้เพราะฉะนั้นต้นหอมเนี่ยเราควรจะเอาไว้ใต้ชายคานะคะแดดส่องอาจจะไปด้านทิศตะวันออกครึ่งวันหรือว่าด้านทิศตะวันตกครึ่งวันนะคะ แล้วก็อากาศชื้นรดน้ำวันละครั้งเดียวพอ ไม่ต้องรดบ่อยๆนะคะครั้งเดียว เนี่ยหรือว่ามาดูแล้วดินยังชื้น ถ้าคนผสมดินมันจะมีดินแล้วทำให้ดินชื้นแต่ถ้าเป็นขุยมะพร้าวอย่างเดียวจะไม่ชื้นค่ะ จะรดได้วันละครั้งแต่ถ้ามีดินผสมนะ เว้นวันก็ได้นะคะ เนี่ยเขาก็ขึ้นเต็มไปหมดนะเมื่อกี้ยกไปยกมาใบหักและมือไปโดนเขา ข้างในเป็นหอมแบ่ง ก็จะใบก็จะเล็กนะคะข้างนอกเป็นหอมแดงค่ะ หอมแดงธรรมดา อันนู้นก็หอมแดงอันนี้ก็หอมแดงแดงหมดเลยหอมแบ่งตรงนี้กระจุกเดียว ก็ไม่มีปัญหานะคะ การให้ปุ๋ยเขาถามว่าต้องให้ปุ๋ยไหมป้ากิ๊กเวลาเอาขุยมะพร้าวเรามาปลูกเขาไม่มีธาตุอาหารมันไม่มีธาตุอาหารเราก็ต้องให้ปุ๋ยเขานะคะ 3-4 วันแล้วก็ผสมน้ำรดให้เขาสักครั้งหนึ่ง อาจจะมีน้ำหมักชีวภาพของเราหรือว่ามีฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่แล้วแต่ใครจะมีก็แล้วกันนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ผสมไปนิดๆแล้วเราก็รดให้เขาไป 3-4 วันต่อ1ครั้งสำหรับฮอร์โมนสำหรับปุ๋ยนอกนั้นก็เป็นน้ำธรรมดาก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าอย่าขาดก็คือแสงแดดนะคะ ไม่ใช่เอาไปตั้งหลบมุมไว้ไม่มีแสงแดดนะเขาชอบแสงแดดค่ะ อันนี้ ก็โทรมาป้ากิ๊กก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็เลยบอกว่าถ้ามันเน่าก็ทิ้งไปใหม่ซะแล้วก็ปลูกใหม่เอาจนสำเร็จนั่นแหละไม่ต้องท้อถอย สักวันมันจะรู้เองว่ามันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะหัวมันเน่าหรือว่าอะไรถ้าหัวเราสมบูรณ์ดีมันจะออกมาลักษณะนี้นะคะ ก็ลองไปทำดูปลูกใหม่ก็แล้วกัน คนที่อยากจะปลูกก็ฟังป้ากิ๊กพูดแล้วก็ไปแก้ไขดูกันแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ